ครูไม่ได้เป็นแค่อาชีพ แต่ครูเป็นมากกว่านั้น
โตขึ้นนักเรียนอยากเป็นอะไรคะ
หนูอยากเป็นนักร้องค่ะ
ผมอยากเป็นครูสอนดนตรีครับ
อยากเป็นนักดนตรีค่ะ
เพราะอะไรเราถึงอยากเป็นในสิ่งสิ่งนั้นคะ
หนูชอบร้องเพลงค่ะ
ผมอยากเป็นครูที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ทำในสิ่งที่ชอบครับ
รักในเสียงของดนตรีค่ะ
บอกครูได้ไหมคะว่าสิ่งที่เราคิดจะเป็นจริงได้ยังไง
คิดว่าเป็นได้ค่ะ เพราะหนูมีนักแสดงอิสระ
นักแสดงอิสระคืออะไรคะ
นักแสดงอิสระคือครูของหนูนี่แหละค่ะ
คอย support ให้กำลังใจ
คอยสนับสนุนในสิ่งที่พวกเราชอบ
ครูที่ต้องคอยเปลี่ยนบทบาทในแต่ละเทอม เพื่อให้เข้าใจในตัวของนักเรียนมากขึ้น
ถึงจะลำบากก็จะไม่ท้อ
ในการสนับสนุนฝันของพวกเราค่ะ
นี่แหละคำว่าครูไม่ได้เป็นแค่อาชีพ แต่ครูคือวิชาชีพที่คอยรับส่งศิษย์ให้ถึงฝั่งฝันอย่างปลอดภัย
แล้วทุกคนล่ะคะ ลืมเรือจ้างลำเก่าที่พาเรามาแสนไกลแล้วหรือยัง